สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อ เขาอยากบอกกับคุณว่า ตอนนี้ผู้อ่านมีโปรโมชั่นดูดวงส่วนตัวนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ มีทั้งโปรโมชั่นแบบพิมพ์แล้วก็แบบโทรนะ ใครสนใจก็ ทักไลน์ แอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้นะคะ แบบพิมพ์เนี่ยก็มีตั้งแต่แบบ ห้าสิบ บาท ถามได้สองคำถาม อันนี้คือหนึ่งแถมหนึ่งเลยนะ เพราะปกติเนี่ยหนึ่ง หนึ่งคำถาม ห้าสิบ บาทนะคะ กับปกติ สามคำถาม หนึ่งร้อย ก็จะเหลือ สามคำถาม เจ็ดสิบเจ็ด บาท อืม แล้วก็แบบโทร เจ็ดสิบเจ็ด บาท สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่สนใจโปรเนี้ย ให้ ให้พิมพ์ตอนที่เข้าไปถาม เข้าไปสอบถาม ให้บอกว่าขอโปร ขอโปรโมชั่นดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะว่าผู้อ่านจะให้คนที่มาจากช่อง YouTube อะ คนที่ติดตาม และได้ดู ได้ดูช่อง YouTube แล้วได้เห็น เอ่อ ได้เห็นว่า ได้ ได้เห็นได้ฟังว่า เอ่อ ผู้อ่านมีโปรโมชั่น แล้วก็ โอเค อยากได้โปรโมชั่นนี้ อะไรอย่างเงี้ย เพราะจะมีบางคนที่ อ่า อาจจะเคยดูมานานแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ติดตาม YouTube และ ไม่ได้ดูช่อง YouTube และ วันดีคืนดี ทักมา ทักมา เอ่อ ดูดวงส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ย โปรโมชั่นเนี้ยตั้งใจที่จะให้ ให้เป็นของขวัญกับคนที่ช่วย ช่วยดู ช่วยดูคลิปให้กับ Subscriber อะไรต่างๆนะคะ ที่แบบ เออ เข้ามาดู เข้ามากดไลค์ อะไรอย่างเงี้ย เป็นต้น อืม เพราะฉะนั้นก็เลยขอ ขอให้พิมพ์แจ้งนิดนึงว่า เอ่อ ขอโปรโมชั่น ขอโปรโมชั่นดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือจะบอกว่าเป็นโปรโมชั่น เจ็ด เดือนเจ็ด ก็ได้อะ อืม โอเค คลิปนี้นะคะ เขาอยากบอกกับคุณว่า โอ้โห เปิดมาก็สิบดาบเลย โอเค ไพ่ใบสุดท้ายเป็นใบสรุปนะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะอ่ะ ตัวเขาอะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า อ่า ณ ตอนนี้เวลานี้อะ ตัวเขารู้สึก แย่มากๆ รู้สึก เสียใจ ผิดหวัง เจ็บปวด รู้สึกไม่ดีเลยอะ จากเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อืม จากเรื่องความรักความสัมพันธ์ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะว่า คุณกับเขา คุณกับเขา อาจจะ ทะเลาะกัน มีปัญหากัน หรือว่าจบความสัมพันธ์กัน และ ต้นเหตุ ที่ทำให้เกิดปัญหาเนี้ย ทำให้คุณกับเขาต้องจบความสัมพันธ์กันน่ะ ก็อาจจะมาจากการที่เขาลังเลโลเล ตัดสินใจไม่ได้ หรือมี ช้อยส์ มีตัวเลือก แต่ ณ ตอนเนี้ย มันเหมือนกับว่า ช้อยส์ หรือตัวเลือกนั้นน่ะ มันไม่ใช่ มันถูกตัดไป หรือว่า เขารู้ตัวแล้วว่าไอ้การที่เขาโลเลลังเล มันทำให้เกิดผลเสียอะไร เขาต้องสูญเสียคุณ เขาต้องสูญเสียความสัมพันธ์ที่ดีไป อย่างเงี้ย เรารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเสียใจ รู้สึกเสียดายนะคะ เขาอะยังรู้สึกว่าอยากที่จะพูดคุยกับคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะ มีเรื่องที่เขาอยากจะ ชี้แจง <chuckles> มีเรื่องที่เขาอยากจะบอก มีเรื่องที่เขาอยากจะคุย อยากจะเคลียร์ หรืออยากจะ ทำข้อตกลงอะไรกับคุณน่ะ แต่เขาก็ เขารู้สึก กลัว เขารู้สึกกังวล เขารู้ว่าคุณเองอะ ก็จะต้องไม่พอใจเขาอยู่แล้ว เราไม่รู้ว่าคุณ ตอนนี้คุณหายโกรธเขาหรือยัง หรือว่าคุณไม่พอใจเขาจริงๆไหม แต่ในความคิดของเขาอะ เขาคิดว่าคุณน่ะต้องไม่พอใจเขา อืม เขาบอกว่าเขารู้นะ ว่าคุณเองอะ ก็จะต้องไม่ไว้ใจเขา ไม่เชื่อใจเขา รู้สึกแย่กับเขา คิดลบกับเขา เพราะการกระทำที่เขาเคยทำ เพราะ สิ่งที่เขาเคยทำไว้กับคุณ คุณเองก็เจ็บมากเหมือนกัน เขาก็เคยทำคุณไว้เจ็บแสบเหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นเขาเข้าใจนะ ถ้าคุณจะ จะโกรธ ถ้าคุณจะมองเขาในแง่ร้าย ในแง่ลบ หรือไม่เชื่อใจเขา ไม่ไว้ใจเขา เขารู้ว่ามันต้องเป็นแบบนั้น <chuckles> คิดว่าต้องเป็นแบบนั้น อืม เพราะฉะนั้น เขาถึงได้กัง- กังวลใจ คือไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ ไพ่เรื่องที่เขากังวล เรื่องที่เขากังวลคือ Ace of Wands ซึ่งมันคือการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การให้โอกาส การขอโอกาส การติดต่อการสื่อสาร อะไรแบบนี้ เขากลัว ความกังวลใจของเขาคือกลัวที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณ ทั้งๆที่ เอาจริงๆแล้วอ่ะ คือเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาก็อยากไปต่อกับคุณนะ แต่เขากลัวมากๆเลย เขากลัวว่ามันจะไม่เวิร์ก เขากลัวกับการที่จะต้องมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ หนึ่งคือกลัวตัวเขาเอง กลัว กลัวว่าตัวเองจะทำผิดทำพลาดอีก มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเดิมก็ได้ แต่อาจจะเป็นเรื่องอื่น ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันต้องจบลงอีก ทำให้คุณต้องเจ็บอีก ทำให้คุณต้องเสียใจอีก อย่างเงี้ย กับสองคือกลัวว่าคุณเองก็ความรู้สึกคงไม่เหมือนเดิม อืม อย่างที่เขาบอกว่าเขา เขารู้แหละว่าคุณจะต้องมองเขาในแง่ลบ ในแง่ร้าย หรือมีความไม่ไว้ ไม่ไว้ใจเขาอะนะคะ ทีนี้ ไพ่สรุป ไพ่สรุปเป็นไพ่ King of Cups เราขอ ขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ อืม โอเค เอ่อ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าตอนนี้ ขอเวลา ขอเวลาเขาได้คิดทบทวนให้เขาอยู่นิ่งๆก่อน ให้เขาได้ไปทำความเข้าใจ ทั้งกับตัวเอง กับสถานการณ์ กับความรู้สึกอะไรต่างๆเงี้ยค่ะ เขาอาจจะนิ่ง เขาอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขานิ่ง เขาไม่ทำอะไรเลย หรือเขาถอดใจแล้ว เขาไม่ต้องการคุณแล้วหรือเปล่า มันไม่ใช่ แต่เขาแค่ขอเวลาไปเคลียร์กับตัวเองอะ ขอการ ขอเวลาทำความเข้าใจ เมื่อเขาเข้าใจอะไรต่างๆ และคิดตกแล้วว่าอะไรมันเป็นยังไง แล้วเขาควรจะทำยังไง ควรจะจัดการเรื่องนี้ยังไง โอกาสที่เขาจะกลับมาขอเริ่มต้นใหม่ หรือมาสานสัมพันธ์กับคุณใหม่ หรือโอกาสในการที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทิศทางใหม่ๆที่ดีขึ้นน่ะ มันมีนะ อืม แค่ แค่ตัวเขาอะจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพัก ให้ได้คิด ให้ได้ทบทวนตกผลึกอะ ต้องมีความนิ่ง King of Cups เป็นคนที่เข้าใจ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ซึ่งตรงนี้มันหมายความว่าเขาเองต้องมีความเห็นอกเห็นใจตัวเองด้วย เห็นอกเห็นใจคุณด้วย คือเข้าใจในจุดของคุณและเข้าใจในจุดของตัวเอง ให้อภัยคุณ ให้อภัยตัวเอง อย่างเงี้ย เขาถึงจะ move on เขาถึงจะไปต่อได้ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะติด เขาก็จะวนอยู่กับจุดนี้ เพราะความที่เขาไม่ให้อภัยตัวเอง พอเขาไม่ให้อภัยตัวเองแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือ หนึ่งก็คือเขากลัวไง เขากังวลว่าเขาจะทำพลาดอีก เขาจะทำให้ เอ่อ ความสัมพันธ์มัน มันแย่อีก คุณจะต้องเจ็บอีก คุณจะต้องผิดหวังกับเขาอีก เนี่ย พอเขาไม่ให้อภัยตัวเอง เขายัง move on จากความผิดของตัวเองไม่ได้ สอง ก็คือเขาคิดว่าคุณต้องรู้สึกเชิงลบกับเขาอะ รู้สึกไม่ดีกับเขา รู้สึกไม่ไว้ใจเขา รู้สึกกังวล ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ อะไรอย่างเงี้ย นั่นก็เพราะอะไร ก็เพราะเขายังไม่ให้อภัยตัวเอง เขายังยึดติดอยู่กับเรื่องในอดีต เรื่องของความผิด อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเขาต้องเข้าใจก่อน เขาต้องเข้าใจคุณ เข้าใจตัวเอง ให้อภัยคุณ ให้อภัยตัวเองให้ได้ก่อน เขาถึงจะมาเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่อย่างนั้นวนลูปอยู่อย่างเงี้ย กับความคิด ไม่ไปไหน ทำอะไรไม่ได้ เริ่มต้นใหม่ไม่ได้นะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ